ใครว่ายาก สำหรับผมผมได้หมดผมไม่ยากเพราะผมมีจิตใจที่ ขาวสะอาดอยู่แล้วผมทำให้หมดทุกอย่างที่มัน ที่มันทำแล้วมันดีต่อทุกคนน่ะ ผมเป็นคนที่หวังดีต่อทุกคนน่ะ คือใครรอบข้างผมก็อยากให้มีโซเชียลอยากให้มีเงินกันหมดจนทุกวันนี้รอบข้างก็พากันมีบ้านมีรถกันหมดแล้วไม่ใช่หรอ นั่นปะล่ะ ฉันมาก็ยังไม่มีใครมีอะไรก็พอมาทำด้วยกันกับ แม่น้องนิตะแม่น้องโตเกียวกับพากันปังไปทุกคนนี่แหละ ก็พากันปังทุกคนอยู่ อืม แต่ณเวลานี้น่ะ เราจะรู้ซึ้งถึงชัดว่า ใครที่อยู่กับเราใครที่ให้กำลังใจเรา ตอนที่เรามีปัญหาไม่ว่าจะดีหรือจะเลว กำลังใจจากคนรอบข้างเราจะรู้เขาจะหูว่า คนนี้อยู่กับเฮาเพราะผลบางผลประโยชน์ คนนั้นอยู่กับเฮาเพราะบางผลประโยชน์ เอื่อยคนนี้น้องคนนี้ อยู่กับเฮาเพราะหวังผลประโยชน์ ในวันที่เราลำบากเราเราคิดมาก กินเขาไปคำหนึ่งถามบัว แล้วก็ไม่ไม่มี ไม่มี คือต้องเราต้องคิดว่า ก็ก็คงต้องคิดว่า เออผู้ใดจริงใจว่าจริงใจ แต่ไม่ต้องไปคิดตรงนั้นแล้ววันนี้ตะกี้นะคิดแต่ตอนนี้คือเรา รักตัวเองก่อนเป็นหลักเพราะถ้าเกิดเราไม่รักตัวเองเราป่วยมาไม่มีใครดูแลเรา เห็นบ่ย่ามย่ามให้เป็นสีนี่ไผ่ ไผ่สีดูแลเขาได้นี่เขาเป็นยังสี ย่ามเขาล้มลุกคลุกคลานแบบนี้ไผ่ใครจะดูแลเราได้ แต่ว่าตัวใครน่ะกับบ่ปล่อยถอนลำบากเราเพราะใครทุกอย่างลำบากมาโดนแล้ว ใครก็เป็นคนทำงาน ยังลูก
โอ้ละเป็นอย่างเป็นอย่างอืมสีคือโอ้โอ้โอ้ครับครับครับ
ง่วงบ่ เครียดยังลูก
พวกกันกันแอบกันครับครับครับ
ขี่อยู่บ่
เป็นที่ไม่เหนียวโอ้ทีอี
โอ้ย
โอ้ละเป็นที
ขี่เตรียมด่านอยู่เตี๋ย
ครับครับครับเอาเบ่งเลยครับเบ่งเลยครับ โอ้เบ่งเลยครับโอ้อย่าแอบไปในบ้านอะไรครับเบ่งเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบ่งเลยเบ่งเลย โอ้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 ครับครับครับเออ
ขี่เห็นบ่
เนี่ย
ขี่บ่กำลังกำลังเบ่งขี่บ่
ขี่ เนี่ย
อ่ะเบ่งขี่นะ
เบ่งเลยคร
อืออือั
บ
อืออือ
โอ้ เบ่งเลยเบ่งเลยเบ่งเลยครับเบ่งเลยเอาอะไรเบ่งป้าป้าอยู่ไหนเอ่ยเบ่งก้าป้าอาบน้ำในคลองกา
ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ อย่ากดดันผมมาก
กา
โซเชียลมีเดียก็อย่ากดดันผมมาก ผมขอให้โซเชียลมีเดียเข้าใจผมถ้าคุณมาอยู่จุดนี้คุณจะเข้าใจผมเป็นอย่างดี ลองเอาคุณลองเอาเชื้อตัวเองมาอยู่มานั่งเป็นผมแทนแล้วเอาผมไปเป็นคุณแทนคุณจะเข้าใจ นะครับรอบข้างกดคะกดดัน
โอ้ย
ขนาด ขนาดญาติผู้ใหญ่ฉันยังไม่มีอะไรใครปรึกษาเลยฉันปรึกษาคนเดียวตอนทุกครั้งที่มีปัญหาน่ะไม่มีไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่ไหนที่ปรึกษาได้เลย เหมือนจะมีแต่ก็ไม่จริงใจก็ไม่ปรึกษา เออ เหมือนจะมีนะญาติผู้ใหญ่แบบ เคยไหว้เคยอะไรแล้วพอเรามีปัญหาเนี่ยก็โอ้โหเหยียบเราลงกับดิน อะไรแบบนี้แม่ก็เลยโอ้ปรึกษาตัวเองดีที่สุดหรือ Google ดีที่สุด ใครว่างใช่ไหมพี่น้อง โอ้กูตื่น กูตื่นนี่กูสกปรกมากกูจะย่างกูตื่น มันผู้ใดมากผมไม่ย่างสกปรก อย่างละ เอาเพื่อนพี่น้องพวกมึงหลายหาหมื่นหกหมื่น
เขาคือใส่ชุดสีดำอีกแล้ว
อีกัว มานี่ดู กูไปนัดมึงเด้
ก็ไม่ได้นัด
อย่างมา สุดกลับบ้านเขาตินี่
สวัสดีค่ะ
สุดกลับอุดรเขาตินี่
แม่ เอาไม่ได้นัดกันอีกเลย
กูงงสุดกลับอุดร กูงง กูงงกับปวกกับลายดำดอกดำนะคะ อีนี่ลายดอกดอกดำ
เมื่อวานก็ชุดสีดำ
แต่มาพูดว่าเขาก็ใส่เรื่อยๆสีเดียวกันเลยเพราะเดี๋ยวว่าใส่ดอกก็ใส่ประจำ
แมนเป็นเรื่องปกติ
ปรึกษาตัวเองเป็นหลักนะครับคอยปรึกษาเจ้าของเป็นหลัก คุยกับเจ้าของ เพราะว่า ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่บางคนผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ก็ไม่ถือมันก็ผู้ใหญ่บางคนก็ เหมือนจะไปจะได้แต่ก็แอบไว้ใจไม่ได้ก็ ก็ดู
เดี๋ยวนะ
ฮะ
มันจะไม่จะได้ไม่จะไม่ได้
หมายถึงว่าเวลาเรามีปัญหาเนี่ยปกติแล้วเด็กครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยเขาที่ผู้ใหญ่ปรึกษาไม่ขอให้แม่บอกปอซื้อกับปรึกษาอะไรไว้เลยค่อยนะปรึกษาตัวเอง หมายถึงว่าเรื่องเวลาเขาเจอหน้านี่นะ ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนนี่ไม่เคยปรึกษาใครได้เลยปรึกษาตัวเองตลอด มันก็เลย มันก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็นี่แหละ
สร้างภูมิคุ้มกันไหม
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
สุดท้ายแล้วทุกคนเขาก็ให้ได้แค่คำแนะนำคำปรึกษาแค่นั้นแหละ
ใช่
สุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินใจเองก็คือเราเพราะมันเป็นชีวิตเรา
ก็ถือว่าใครที่มีเพื่อนแท้ใครที่มีมิตรแท้เนี่ยโคตรโชคดีนะ
สิว่ายังไง
พูดถึงว่า
อ๋อ
ใครมิมีมิตรแท้มี มีเพื่อนแท้อะไรเงี้ยโชคดี แต่ในนามของเพื่อนแท้ก็ต้องดูว่าเขาแบบ หมายถึงว่าเวลาเขาบอกเวลาเขาคิดนี่เวลาเขามีคนอยู่ห่างเขานี่เขาจริงใจกับเราเพราะว่าอะไรเขาหย่องเขาว่าเขาหย่องเขาหย่อนผลประโยชน์บอกหรือเขาหย่องเขาหยัง เธอมาหย่องฉันในว่าฉันเฮ็ดดีเฮ็ดดีนี่
มันมีหลายอย่างเนาะ
ไม่มีหลายอย่าง คุณมีผลประโยชน์ได้เขาจะหย่องเถอะ คือยังฉันนี่คนก็หย่องฉันหลายอยู่กูก็ฟังน้องสิมาหย่องกูกูก็เฮ็ดตลกไปแต่ว่า มึงจะมาหย่องกูเฮ็ดบ่ถือมึงก็มาหย่องกูอยู่มันบ่แม่นแล้วนี่จังซี่นะหมายถึงว่า หย่องเพราะว่าผลประโยชน์ เงิน สิ่งที่ได้รับย่องไปแล้วกูได้ยังเนี่ยกูก็ย่องแม่นเลยผิดมากกูก็บ่เกี่ยวสินะจุกบ่ได้เกี่ยวกูดิล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ พี่จะมาใส่กันเมื่อไหร่เลย
เขามาให้กำลังใจไง
ห้าหมื่นคน ห้าหมื่นคนกดแชร์ให้เนี่ย เพจนี่เป็นเพจไม่ข่อยพี่น้อง กดแชร์ข่อยเนี่ย ให้คนมาติดตามเพจนี้เพราะเพจเพจเก่าบอกตัวโดนปองลาย เพจเก่าโดนปองลาย
ตรงก็ปีนี้ก็ไม่ได้น่าของไว้
ปองลายแต่เดือนท่านว่าคุณน่ะปอซื้อซะท่านว่ากับผึกปองลาย ท่านว่ากับถึกปองไล่เรื่องอย่างมาตีถึกปองไล่เรื่อง
ครับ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 เดี๋ยวเช็ดก้นให้อยู่
เพจ กับปองไล่ก็เลยไม่ก็เลยไม่ได้ใช้เพจนี้นะ
อีนี่
พยพยพยเบามากเลย ผู้ใดสนใจได้ครับ กำลังใจนะบิ๊ก เมียนปากบานก้นเปรี้ยวก็ไม่เอา
โอเค โอเค
ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราต้อง
แล้วที่ชูแผ่น
ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราต้องหนักแน่นเราต้องอยู่กลาง เมื่อเรียนไปแล้วมาตำป้าตำดุง
อ่าที่ชูแผ่นใหญ่
ตำนาตำหลังผู้ใดกระซังบอกถึงมาบริบาไผ่ ไผ่มาคนจีจกหลอก
ๆเออ
แห้งเป็นผู้รักผู้ใหญ่นี่แห้งต้องหนักแน่น ตุ้มลูกตุ้มหลานต้องออกกันเมื่อเป็น ปิ่นป้อนประมาณ
บ่เอาไม่แค่นี้บอก
ใส่ เสียดากบอก
บ่อน
บออัน
คือมันนี่ไม่ได้ไป
เห็นหมอน
แม่นกับติดตะทักอยู่เลยคือบริษัทเสือไม่ได้ซักกันแล้ว มันต้องซักบอลตอนนี้
ต้องเอาแก๊สเป็นไม่ต่อย
จากก่อนนะเอาไม่ไปก่อน
อืม ป้าซัก
มันใจกับตาอะไรนะ
หยอดอาคม
มือนี่ก็คืมเบิดมือก็ยังฝนอีตัว คืมฟ้าคืมฝนคืมไฟ
นี่แผนจะบวชบ้านน้องบีบวชฉันก็จะว่า
อีชุดระบครับชุดระบครับ เอาเจ็บ
บวชไปขันใจให้มันลุ่มร้อนอยู่มันก็บ่ได้บุญ
เจ็บไปเจ็บไปเจ็บไป
มือถือสาปากถือศีลบวชไปมันก็บ่ได้บุญใครบอก ใครบอกได้ว่าการตอบแทนการตอบแทนพระคุณพ่อแม่ที่ดีคือไม่ต้องบวช แค่คุณทำให้พ่อแม่สบายใจไม่ไปรบกวนท่าน เลี้ยงดูท่านน่ะคือคุณได้บุญแล้วคุณเกิดใหม่สิบชาติคุณก็
อันนี้
คุณก็สบายใจ ไม่ต้องไปว่าเรื่องบวช แต่ทั่วโลกเขาไม่บวชเขายังเป็นอย่างเขายังพากันรวยอยู่เป็นบ่สั่นพอแต่เขาคิดดีทำดีบ่ทำลายไผ่บ่เขาคุยไปเขาเจริญ
เอาเอาไปแล้ว
เจริญ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้
อืม พี่น้องกดแชร์ใครเพื่อแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าเพจนี้มันเพจใหม่ข่อยข่อยสิใส่เพจนี้ตลอดไปปัญหาอนาคตเจ้าสิได้เบิ่งข่อยต่อไปข่อยเบิ่งเพจนี้ล่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ล่ะเพจนี้เพจเดียวโดดนะ
ขอขอ ขอขอ
บื้อสายลุงสายยังกับมา